กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นหงอนไก่ ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นหงอนบนหัวไก่ มีสีแดงสด หรือฝันเห็นดอกหงอนไก่ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับอุบัติเหตุ หรือคุณอาจจะได้รับอันตราย อันเป็นเหตุซึ่งเกิดมาจากไฟ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว คุณก็อาจจะได้รับความตื่นตระหนกตกใจ ทำให้ร่างกายเจ็บป่วย การฝันเห็นดอกหงอนไก่หรือหงอนไก่ จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นหงอนไก่ในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง สำหรับผู้ที่ฝันเห็นหงอนไก่หรือดอกหงอนไก่ ยังไม่ควรเสี่ยงโชคในเวลานี้นะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ